มากันพร้อมหน้า มากันพร้อมหน้า ทำนั่งงี้สิทำหล่อดิทำหล่อ ได้กินนะคะวิ่งไปวิ่งมา ล็อกแรกล็อกแรกได้หมวกใส่หมวกกันนะหนู ติวเตอร์ไหนอะ บอกว่าจะ ได้หมวกเป็นของแถม เอาดูสิดูสิขโมยของย่าไปอีกแล้ว ไอคนนี้นี่ ขโมยของย่าไปอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ใส่ไป เที่ยว KFC แจกให้ใช่ไหมทำดีๆเดี๋ยวหน้าทิ่มนะครับ โอ้โหกว่าจะได้ อันนี้เราก็ถ่ายคลิปลงคลิปกันนะคะ บรรยากาศ
ไอ้นี่เดี๋ยวล้ม
มาทาน KFC กัน ทาน KFC เราใส่หมวกนะแย่งย่าไป อันนี้มีให้นะคะ มีของแถมมีของแถม เดี๋ยวเขาเรียกลูก หลานชายมาได้กินนะคะวิ่งไปวิ่งมา ล็อกแรกล็อกแรกได้หมวกใส่หมวกกันนะหนูติวเตอร์ไหนอะ บอกว่าจะ น้องติวเตอร์ระวังระวัง ระวัง ระวัง เดี๋ยวเขาเรียกลูก หลานชายมาเอาเร็วเร็วนู่นนู่นวิ่งไปนู่นแล้วนู่น วิ่งไปนู่นแล้วคน คอยรอก่อน ได้หมวกเป็นของแถม เอาดูสิดูสิขโมยของย่าไปอีกแล้ว ไอคนนี้นี่ ทำดีๆเดี๋ยวหน้าทิ่มนะครับ โอ้โหกว่าจะได้เอาเร็วเร็วนู่นนู่นวิ่งไปนู่นแล้วนู่น วิ่งไปนู่นแล้วคน คอยรอก่อน น้องติวเตอร์ระวังระวัง ระวัง ระวัง ได้หมวกเป็นของแถม เอาดูสิดูสิขโมยของย่าไปอีกแล้ว ไอคนนี้นี่ ยังไม่ได้กินกันค่ะ น้องติวเตอร์ก็มา ยังไม่ได้กินกันค่ะ น้องตีเตอร์ก็มา อันนี้เราก็ถ่ายคลิปลงคลิปกันนะคะ บรรยากาศ
ไอ้นี่เดี๋ยวล้ม
มาทาน KFC กัน ทาน KFC เรา ได้หมวกเป็นของแถม <laughs> เอาดูสิดูสิขโมยของย่าไปอีกแล้ว ไอ้คนนี้นี่ ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขโมยของย่าไปอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ใส่ไป เที่ยว KFC แจกให้ ใช่ไหมดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำนั่งงี้สิทำหล่อดิทำหล่อ ได้กินนะคะ วิ่งไปวิ่งมา ล็อกแรกล็อกแรกได้หมวกใส่หมวกกันน่ะหนู ตีเตอร์ไหนอะ บอกว่าจะขโมยของย่าไปอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ใส่ไป เที่ยว KFC แจกให้ ใช่ไหม ยังไม่ได้กินกันค่ะ น้องตีเตอร์ก็มาดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับบ๊ายบายกันสวัสดี บ๊ายบายอ่ะหลานชายบ๊ายบายแล้วค่ะ สวัสดีครับบ๊ายบายกันสวัสดี บ๊ายบายอ่ะหลานชายบ๊ายบายแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินกันค่ะ น้องตีเตอร์ก็มา น้องตีเตอร์ระวังระวัง ระวัง ระวัง เอาเร็วเร็วนู่นนู่นวิ่งไปนู่นแล้วนู่น วิ่งไปนู่นแล้วคน คอยรอก็ไปกินนะคะ วิ่งไปวิ่งมา ล็อกแรกล็อกแรกได้หมวกใส่หมวกกันน่ะหนู ตีเตอร์ไหนอะ บอกว่าจะไปกินนะคะ วิ่งไปวิ่งมา ล็อกแรกล็อกแรกได้หมวกใส่หมวกกันน่ะหนู ตีเตอร์ไหนอะ บอกว่าจะ ยังไม่ได้กินกันค่ะ น้องตีเตอร์ก็มา ได้หมวกเป็นของแถม <laughs> เอาดูสิดูสิขโมยของย่าไปอีกแล้ว ไอ้คนนี้นี่ เดี๋ยวเขาเรียกลูก หลานชายมาขโมยของย่าไปอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ใส่ไป เที่ยว KFC แจกให้ ใช่ไหมดีนะคะขอบคุณค่ะ ได้กินนะคะวิ่งไปวิ่งมา ล็อกแรกล็อกแรกได้หมวกใส่หมวกอ่ะนะหนูติวเตอร์ไหนอะ บอกว่าจะใส่หมวกนะแย่งย่าไป อันนี้มีให้นะคะ มีของแถมมีของแถม น้องติวเตอร์ระวังระวัง ระวังระวัง เดี๋ยวเขาเรียกลูก หลานชาย สวัสดีครับบ๊ายบายกันสวัสดี บ๊ายบายอ่ะหลานชายบ๊ายบายแล้วค่ะได้กินนะคะวิ่งไปวิ่งมา ล็อกแรกล็อกแรกได้หมวกใส่หมวกอ่ะนะหนูติวเตอร์ไหนอะ บอกว่าจะเดี๋ยวเขาเรียกลูก หลานชาย มากันพร้อมหน้า มวยของย่าไปแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ใส่ไป เที่ยว KFC แจกให้ใช่ไหม ยังไม่ได้กินกันค่ะ น้องติวเตอร์ก็มา ทำนั่งงี้ดิทำหล่อดิทำหล่อ ระหว่างรอ ได้กินนะคะวิ่งไปวิ่งมา ล็อกแรกล็อกแรกได้หมวกใส่หมวกอ่ะนะหนูติวเตอร์ไหนอะ บอกว่าจะ น้องติวเตอร์ระวังระวัง ระวังระวัง ระหว่างรอ อันนี้เราก็ถ่ายคลิปลงคลิปกันนะคะ บรรยากาศ มาทาน KFC กัน ทาน KFC เดี๋ยวเขาเรียกลูก หลานชายมา ระหว่างรอ มากันพร้อมหน้า เอาเร็วเร็วนู่นนู่นวิ่งไปนู่นแล้วนู่น วิ่งไปนู่นแล้วคน คอยรอก่อน น้องติวเตอร์ระวังระวัง ระวัง ระวัง ดีนะคะขอบคุณค่ะ ทำนั่งงี้ดิทำหล่อดิทำหล่อ ยังไม่ได้กินกันค่ะ น้องติวเตอร์ก็มา ยังไม่ได้กินกันค่ะ น้องติวเตอร์ก็มา อันนี้เราก็ถ่ายคลิปลงคลิปกันนะคะ บรรยากาศ
เดี๋ยวล้ม
มาทาน KFC กัน ทาน KFC อันนี้เราก็ถ่ายคลิปลงคลิปกันนะคะ บรรยากาศ
เดี๋ยวล้ม
มาทาน KFC กัน ทาน KFC ระหว่างรอนะคะ หลานชาย